นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ขอนั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
อ้าวสวัสดีวันพุธวันพุธเราใส่ชุดอะไรลูก
พลังครับ
เออดูชุดของหนูแล้วก็ดูชุดของครู ก่อนอื่น วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้อง ก่อนอื่นครูจะให้หนูทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน โอเคไหม เดี๋ยวครูแจกเลยนะ
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน
สวยนะ
สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สระสระบุรีหน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลาหน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน คำดีมีคำคุณและคำทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลา
อ้าวไหน ลองมาดูซิว่า หนูจะยกตัวอย่างคำพ้องรูปพ้องเสียงได้ไหม เพราะว่ามันปรากฏอยู่ในเพลงหมดเลยเมื่อกี้อ่ามันได้มันจะมีเป็นคำอยู่ เอาไหนยกตัวอย่างให้ครูหน่อย เอายกมือใครตอบได้ยกมือเลยเอาคำว่าอะไรครับ
สระผม
สระผมเอา
คุณธรรม
คุณธรรมเอาใครอีก เอาคำว่าสระบุรี เอาทีนี้เราก็มาเข้าสู่บทเรียนด้วยกันคำพ้องคำพ้องเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือคำพ้องเสียงและก็คำพ้องรูปเอาหนูมาดูคำพ้องเสียงก่อนคำพ้องเสียงเนี่ยจะมีลักษณะ
เขียนต่างกัน
เช่น เขียนต่างกัน อ่านออกเสียงเหมือนกันความหมายต่างกันเช่นคำว่าการที่ครูยกตัวอย่างเห็นไหมยังคำว่าการแล้วก็เมื่อกี้ในเพลงในเพลงนี้ด้วยนะในเพลงเมื่อกี้มีคำว่าอะไรที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้
สระบุรี
เออ
สระผม
ทำดีเดี๋ยวสระผมไปอยู่พ้องรูปเอาการทำดี ทำดีเอาทำดี
สวัสดี
ทำดีแล้วก็อะไรอีกคุณธรรม คุณธรรม มันอ่านเหมือนกันไหมนี่คำนี้กับคำนี้
เหมือนกัน
เออแต่ความหมายมันต่างกันแต่มันอ่านเหมือนกันมันเขียนต่างกัน เออเอาทีนี้มาดูคำพ้องรูปเอายกย้ายมาคำพ้องรูปคำพ้องรูปเนี่ยจำไว้เลยว่าเหมือนในเพลงที่ว่าเมื่อกี้คำพ้องรูปคือหน้าตาเหมือนกันเออหน้าตาเนี่ยมันเหมือนกันก็คือมันเขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันความหมายก็ต่างกันเอาทีนี้มาดูตัวอย่างตัวอย่างเช่นคำว่าปรับที่ครูยกตัวอย่างปรับ มันอ่านได้สองแบบ ถ้าอ่านว่าปรับเนี่ยจะแปลว่าเงินแต่ถ้าอ่านว่าปะรักจะแปลว่าหักหรือว่าแตกหักเออ อ้าวคำว่าต่อไปคำว่าครีอ่านว่าครีถ้าอ่านว่าครีเนี่ยมันจะแปลว่าโครงแข็งที่หัวกุ้งเออโครงที่มันแข็งๆที่อยู่ที่หัวกุ้งไงแต่ถ้าว่ากะรีมันจะหมายถึงช้าง เออถ้าว่ากะรีมันจะหมายถึงช้างเอามีอีกอยู่หนึ่งคำคำว่าเรา หรืออ่านว่าเพลา ถ้าคำว่าเราเนี่ยหมายถึงทำให้มันเบาลงเออทำให้มันเบาลง ถ้าคำว่าเวลาก็แปลว่าอะไรเวลาเวลาเขียนเหมือนกันไหมเขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันเออแต่ความหมายก็ต่างกันจำไว้เลยเหมือนที่เพลงว่าเมื่อกี้ถ้าพ้องเสียงเนี่ยเสียงเหมือนกันถ้าพ้องรูปเนี่ย เขียนเหมือนกันเอาทีนี้เราจะมาดูคำกันว่าคำที่ครูยกตัวอย่างให้เนี่ยมันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร ทั้งสองฝั่งนี้มันจะมีคำพ้องรูปแล้วก็พ้องเสียงอยู่ในตอบครูที่ว่าไหนคำพ้องรูป ฝั่งไหน ฝั่งนี้อันไหนคือคำพ้องเสียง ฝั่ง นี้ อ้าวทีนี้คำพ้องรูปแปลว่าอะไรนะ เขียนเหมือนกันอ่าน ต่างกันแล้วคำพ้องเสียงอ่ะ
ความหมายต่างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำพ้องเสียง
ความหมายเหมือนกัน
เขียนอะไรเขียนต่างกันอ่านเหมือนกันความหมายก็ต่างกันเอาทีนี้มาดูคำนี้เห็นไหมยังว่ามันเขียนเหมือนกันเวลาเราเขียนในประโยคเขียนคำว่าสะแบบนี้ แล้วทีนี้มาดูถ้าสะแบบนี้แปลว่าอะไร
สระผม
เออถ้าสะแบบนี้แปลว่าสระ
ผม
ผมถ้าอ่านว่าสระระแปลว่าอะไร
อาบรี
เออเช่นสระบุรีแล้วก็
สระผม
ไม่ใช่สระผมกับนี้แล้วสระบุรีแล้วก็อีกสระอะไรที่เราอ่านอยู่นี่สระในภาษาไทยที่ว่าเราเพิ่งเขียนกันไปใช่ไหมอ้าวทีนี้มาดูคำว่า
ไทย
นี่เลยถ้าอ่านว่าเพลาเพลาถ้าอ่านว่าเพลาจะแปลว่าเว
เวลา
เออถ้าอ่านว่าเพลาจะแปลว่า เบาลงเออ เห็นไหมยังข้อแตกต่างของมัน ทีนี้มาดูคำพ้องเสียงกันบ้างเขียนต่างกันแต่อ่านออกเสียงเหมือนกันเช่นวันพุธกับเอาอย่างโน้น เช่นวันพุธกับดอกพุธเห็นไหมยังที่ครูขีดคำว่าพุธเห็นไหมยังพุธ พุธนี้ถ้าพุธที่ว่าทอทงตัวสะกดจะเป็นวันพุธที่ว่าประจำสัปดาห์เลยใช่ไหมถ้าพุธที่ว่าดอเด็กจะเป็นดอกพุธก็คือดอกไม้ชนิดหนึ่งอันนี้มาดูบานชื่นถ้าคำว่าบานอย่างนี้บานชื่นเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งถ้าอนุบาลเห็นไหมยังบานนี้บานนี้ถ้าบานนี้แปลว่าดอกไม้ชนิดหนึ่งแต่ถ้าว่าลอลิงเนี่ยแปลว่าอนุบาลเอาในใครไม่เคยขึ้นอนุบาลเอาเดี๋ยวเนี่ยต่อไปเราจะมาเล่นเกมกันเห็นไหมยังมีทั้งบัตรภาพและก็บัตรคำซึ่งครูเนี่ยให้หนูจัดคู่แล้ว ช่วยเหลือกันโอเคไหมลูกแต่ละคู่เราต้องช่วยเหลือกันเหมือนครูจะให้คำว่าทำไป และทีนี้คำว่าทำเติมตรงไหน เออแต่มันเขียนต่างกันอ่าทีนี้ เขียนต่างกันนะเอาคู่ที่หนึ่งไปเลย อ่าไปเปะเลยไปเปะมือ เออคู่ที่สองมา โอเคโอเคเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเอาคู่ที่สามไป ติดเลย เอาคู่ที่สี่คู่ที่สี่ไปเลยเปะมือเปะมือ ไปเร็วเออไปเอาติด เออเออติดเลยบอกเพื่อนเลยทีนี้มีอยู่หนึ่งคู่ที่ว่าติดผิดใช่ไหมลูกและครูบอกแล้วว่าครูจะทำโทษใช่ไหมเอาทีนี้เดี๋ยวให้เพื่อนเต้นเพลงไก่ย่างเอาลงพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสาม
ไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขามันจะโดนไม่เรียกมันจะโดนไม่เรียกเรียกตูดซ้ายเรียกตูดขวาร้อยจริงๆร้อยจริงๆร้อยจริง
ทีนี้เราจะมาสรุปความรู้กัน ไหนตอบครูที่คำพ้องรูปคืออะไร คำพ้องรูปคืออะไรแล้ว คำพ้องรูปก็คืออะไรหน้าตาเหมือนกันก็คือเขียนเหมือน อ่านออกเสียงต่างกันความหมายต่าง แล้วคำพ้องเสียงล่ะ คำพ้องเสียงเขียนต่าง อ่านออกเสียงเหมือนกันแล้วก็ความหมายก็ต่างกันเอาโอเคไหมนี่เราเล่นมาหลายเราเล่นเกมแล้วร้องเพลงก็แล้วเรียนก็แล้ว โอเคไหมลูก เออก็คือจำไว้เลยว่าถ้าเป็นคำพ้องเสียงก็คือออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันแต่ถ้าเป็นคำพ้องรูปเห็นไหมที่ในเพลงบอกว่าหน้าตาเหมือนกันก็คือเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกัน มาทำข้อสอบหลังเรียนกันมีทั้งหมดสิบข้อเป็นข้อสอบอัตนัยก็คือเอาข้างบนเนี่ยมาเติม เติมเติมลงในช่องว่างโอเคไหมเหมือนข้อแรกเนี่ย มีคำว่าพานกับพานมาให้หนูต้องสังเกตที่ประโยคของมันว่าเราคำไหนไปเติม เอาครูจะเจ็บเลยนะ หัวหน้าบอกฉันลูกหมดคาบแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
เอาเจอกันครับ